สวัสดีครับ หลังจากมื้อวานพายุฝนเข้าครับ ข้าวที่ยืนต้นดีๆ ก็จะประมาณนี้ครับ ล้มเบิดครับ นี่ยังเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกแปลงครับ ที่ถ่ายให้เบิ่งตอนเพิ่นยังเป็นต้นเขียวๆ อยู่ ยังบ่ทันได้ออกรวงออกหยัง ว่ามันงามๆ มันจะเป็นสภาพจั่งใด ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับ เนี่ยครับพี่น้อง ไอ้แปลงที่ว่างามๆ ตอนที่เป็นยังบ่ทันออกรวงครับ ล้มเบิดอีหลีครับ จะให้เบิ่งครับ ฝนปีนี้คักแฮง มื้อวานทั้งฝนทั้งลมครับ แบบหนักเลยล่ะ นี่เบิ่งอีกฝั่งครับ ด้านนี้ก็ล้มเหมือนกันครับ ดีแน่แต่ว่าบ่มีน้ำขังในไฮ่นาตอนนะครับ เพราะว่าถ้ามีน้ำขังในไฮ่นาแล้ว ข้าวเราอาจจะเน่าก็ได้ครับ นี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เหตุผลที่โบราณเพิ่นว่าเวลาข้าวเริ่มจะออกรวงออกหยัง ให้เราเป่งน้ำหรือว่าปล่อยน้ำจากในนาให้เบิดครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้ เพื่อหากเกิดว่าข้าวล้มแบบนี้ครับ เม็ดข้าวเราอาจจะไปแช่ในน้ำ อาจจะเฮ็ดให้เน่า เสียหายในระยะยาวได้ครับ ส่วนแปลงนี้จะเป็นข้าวเหนียวครับ ก็น่าจะเกี่ยวเร็วๆ นี้นะครับ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะพอเกี่ยวแล้วครับ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งส่ำนี้กันครับ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ